เนี่ยงัวมาเนี่ยงัวมาตับใหม่ๆเลยจุ ตับใหม่ๆสดๆเลยครับ ยังเต้นดึงๆๆๆอยู่30 กีบ
เนี่ยดีวะ
ไม่ เลียด เนี่ยนี่ ดีดอกดีอยู่ดีอยู่เนี่ยสันมันนี่
ดีวะ
เนี่ยสันกำลัง
ผักมาหาผักหน่อยนี่ดิ
หอมส่วนหอม เอาไปทอดดิ
ครับ
ไม่เอาตังค์มาซื้อ
เนี่ย
ต้นหอมอยู่แต่ก้อน
งามอยู่ มีเลียดตรงนึง มีลาบ แซ่บๆมื้อนี้กินกับข้าว ติดตามเลยพี่น้อง
เอา
จอดเลยจุจักบาทเด้อ
หมดเกินดังหลักแล้วไปอบรมเดียวกันแล้วป่ะ
ฮะ
ถามหัวหน้าบ้าน หมดเจ้าบ่อบรมมาจ้ะ
ไว้ โอเค
ยังว่าถามมันหัวหน้าผิง หมดเจ้าบ่มีว่าซั่นเนาะเขาเอื้อนนั่นอยู่บริษัทผู้ใดไปแน่สินะเขาประกาศ
ผู้บ่มีนี่คือไปไป บ่ไปมื้อนี่
เออยังว่ามือ
พากันไป
หลายคนอยู่
แล้ว
มันมีอะไรจอดหลายคนอยู่ เป็น10 เป็น20คนละ กูเลยตกหล่นมื้อนี้
แต่ก็ตักเขาไอ้ ลาบ
ที่สุด
ปัด
ลาบพี่น้องลาบมื้อนี้อาหารปากมื้อนี้ ลาบเหนียวลาบเหนียว มันเป็นลาบเหนียวลาบเลียดมื้อนี่ แต่ว่ามีเลียดอยู่
หางานมึงรอดหนีมั้ย
เนาะนี่เอาว่ออีกกว่านี่
ฮะ
เนี่ย
มึงบอกผมในเตียงเลยผมนอนทั้งไว้ไงกล้วยไหม
ไปคนลาบ
ผมเห็นสภาพมองอยู่มองเศร้าผม บ่เสียผ้าออกจากกระเป๋าเลย ผมบ่ออกเลย3 มื้อ
แดกครึ่ง
ผมบ่ออกจากกระเป๋าเลยเสียผ้าผม พอดีมิวมันเคยงานยุ่งกันอยู่แอปกันมากก็เลยว่าพี่อยู่ไปก่อนสัก5-6
คนไปเลย
เดือนเดี๋ยวกลับพร้อมกันมันเลยว่านี่หลากเลี่ยมากบวกกับผมก็เป็นเหนียวนะผมก็หลากเลี่ยมากที
พริกลงก่อน
เลยเดิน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 นี่
อิโนโมโตะ
เนี่ยบอกกลับเลยกระโดดเลย กลับมาหากินในป่าเจ้าของมันมา ผมก็อ้อยซอยกันมา
ข้าวคั่ว
ผมเห็นเกษตรบ่เป็น ให้หน้าบ่เป็น
พอจะไปใส่อะไร เงี้ย วัวเป็นลาบปลา
ประมาณค่ะก็เป็นหนาห่อนเมื่อกี้เนี่ยว่าซ่องเดือนที่แล้วมันกินห่อนแห้ง
เกลือว่ามีครับน้ำปลาใส่
เสียพามือละ2 ชุดผม เปื่อย โอ้ลำบากครับ ผมเห็นเจ้าเห็นงานเราเจ้ากันเต็กเกลื่อน
คนบานนี่
นายพี่บนนั่นครับ
หอม สุดยอดหอม
เห็นบริเท่าเลย
ผมเห็นเห็นงานหน่อย
โอ้ตายเห็ดบ่เศร้าเฮ็ดงานนี่
ผมเห็นได้ผมเจ้าดิสุดยอดเลย
จนว่าไปบางใดนี่เขาบ่นั่น
สุดยอดสุดยอดอีหลีว่ะคนไทยแลนด์นี่มันขายได้ทุกหม่องอีหลีว่ะ
ออกได้บ่ออก มันไม่ได้ออกเดียววะ
ผมเห็นเราพี่บน ผลตรงนี้เขาก็ปล่อยเห็ด อุ้ยตายตายตาย ที่นี่ได้ผมเคยพอเคยเห็นดี สุดยอด คันว่าพี่ไทยนี่สุดยอดอีหลี คันว่าได้ลงมือเฮ็ดเฮ็ดดีๆพร้อมไหม
ไปใช้เขากับฮักแต่ว่าคนไทย
เออ เสียอย่างเดียวเมาเท่านั้นนะเขาตำหนิมาก
เมาหลงเฮ็ดงาน
น้อยเยอะเท่านั้นเอง7 ประเทศเลยน้องไปมาเนี่ยทั้งแอนจีเรียทั้งลีเบียทั้งยังเจ้ายังประเทศเลย
ไป
เขาก็หาคนไทยตลอดได้ทุกประเทศเลย
ที่ประเทศเลย
7กับผม
กาตาร์ดูไบ
ซิมก็ได้ซิมก็ได้พอไป
สิงคโปร์ไต้หวัน
ใส่ยังบ่
นี่แค่สามผมไต้หวันแต่ว่าผมมาอยู่ในหมู่นี่โดนหมู่ปีหนึ่งนี่ครบเดือนตุลานี่วันที่ 30นี่ครบแล้ว
ใส่ยังอีกบ่ ฮะ ใส่ยังอีก
ที่เหลือมาผมมายืน3 เดือน4 เดือน เงินเดือนก็ที่พันมานี่
เอานี่หน่อยเนาะน้ำปลาหน่อย
ที่พันมาผมได้หลายกว่านี้อยู่นี่มันหน่อยจริงแต่ว่ามันมีอย่างซี่ไหม
พอ พริกหน่อยครับ
ผมไม่มักอย่างซี่ คนเหรียญมันสิมักอย่างซี่
มามาหักกลับห้อง
คนเหรียญมันสิมักอย่างซี่
เอา พ่อบานนี่เก็บ พอเลย
ขอมาห้องนี่ดิมาเปิดมา
เจ้าอยู่ไปแค่ให้โลมันบ่เนี่ยของ
เดี๋ยวอยู่
หอมใส่หอมใส่บานนี่ได้ ปุ้ง
นี่ไปฉีดยาได้มืออื่น
โอ้ยกินอะไรเบื่อ
มันหลายกับแบ่งก่อนเด้อ
เดี๋ยวเอา
ไปยี่รีบไปเห็นงานมาเมื่อ
บัว
นี่บอล
เดี๋ยวถ้วยมาหลายเดี๋ยวถ้วยมาหลาย
นี่อยู่นี่ล่ะ ฮะ
บอกมีแล้วผมตังมาแล้ว
ถ้วยเดียว ถ้วยเดียวพอปะ
อ๋อใส่ตัว
เนาะใส่ถ้วยเดียวเนาะ เป็นไงพี่น้อง อุ้ยจานด้วยใส่จานเท่าเลย
เอาตัวนี้ออกได้นี่เลยเราใช้ปุ่นก็ได้เลย
ใส่จานใส่จาน
สอด
ที่ไหนน้องย่างมันไปท่านรถไหนแค่ดังไปก่อน ไอ้หูบอกว่ามึงคนเดียวว่ามันอยู่ที่มันจะ ร่อยอยู่
อ๋อเอาเบียร์
เป็นไง สุดยอดแล้วครับเป็นไงกินบ่นายกินบ่
ว่ามันก็นานแล้วเนาะ
พักยังบ่ละห้อง
เอาบาดนี่
ว่างง่ายว่างไม่เอาแค่ละ
เสียบ